สวัสดีค่ะฮักสุขภาพ channel วันนี้มาพบกับการเล่นลูกสองมือล่าง หรือว่าลูกอันเดอร์ของกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ เราจะมาดูการสาธิตการ เล่นลูกอันเดอร์ด้วยท่ามือเปล่านะคะ ย่อเข่า เล็กน้อยนะคะ เหยียดแขนไปด้านหน้าระดับหัวไหล่ งอข้อศอกเล็กน้อยในจังหวะที่ย่อแล้วก็ยืด ย่อ ยืด ย่อแล้วก็ยืดนะคะ การฝึกในท่ามือเปล่านะคะ ก็จะเป็น พื้นฐานที่จะเล่นกับลูกบอลนะคะ มาดูต่อไปนะคะ เราจะมาเล่นลูกอันเดอร์กับลูกบอลกัน ลูกอันเดอร์นะคะ หรือว่าลูก สองมือล่างนะคะ เป็นพื้นฐานในการรับบอลในการที่เราจะเล่นเป็นทีมนะคะ จากท่ามือเปล่า เราจะมาดู การเริ่มต้นฝึก ลูกอันเดอร์หรือลูกสองมือล่างนะคะ โยนบอลให้ตกพื้น แล้ว อันเดอร์ขึ้นไป1ครั้งนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มจาก1ครั้งก่อน1ครั้งก่อน จากนั้นเราสามารถฝึกโดยเพิ่มจำนวนครั้งไปเรื่อยๆนะคะ จนเกิดความชำนาญและมีความแม่นยำนะคะ สเต็ปในการเล่นลูกสองมือล่างนะคะ ย่อขา วางเท้า เท้านำเท้าตามนะคะ สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆตามทิศทางของการเคลื่อนที่ในการรับบอล นะตามองที่บอล ประสาทสัมผัสนะคะ จะ สอดคล้องกันระหว่างแขนขาและสายตานะคะ จะมาฝึกกันต่อเนื่องเลยนะคะ ด้วยการโยนบอลขึ้น1ครั้งและ ปล่อยตก1ครั้งนะคะ ให้นักเรียนมาฝึกพื้นฐานกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อ
ค่ะ
ความ
ค่ะ
แม่นยำในการอันเดอร์นะคะ
นิเทศน้องฝึกสอนนะคะ
โยนแล้วก็ปล่อยบอลตกลง 1 ครั้งนะคะ
เข้ากับคาบน้องไม่เป็นไรคุยได้
ตามองที่ลูกบอลตลอดนะคะ ตามองที่บอลตลอด กล้ามเนื้อทุกส่วนประสานกันไม่เกร็งนะคะ
คำสั่งของโรงเรียน
1 ครั้งวาง
ปีนี้ยังไม่มีค่ะค่ะยังไม่มีค่ะ
1 ครั้งแล้ววางนะคะ ไปเรื่อยๆ
อาจารย์จะใช้
สบายๆนะให้นักเรียน
อ่า
เชิญชวนนักเรียนนะคะ ระดับม.ต้นที่เรียนวอลเลย์บอลนะคะ มาฝึกกัน
อ๋อ
นะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกจากง่ายก่อนนะคะ ค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ต้องทำได้นะคะ ถ้าเรา ตั้งใจฝึกซ้อมแล้ว นักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ เริ่มจาก1ครั้งก่อน
ได้
1ครั้งก่อนนะคะ ลองเอาไปฝึกดูนะคะ ลองไปฝึกดู เชื่อว่านักเรียนต้องทำได้นะคะ นักเรียนทำได้ สเต็ปขานะคะ สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ได้
ต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มจาก1ครั้งเป็น2ครั้งก่อนนะคะ1 2แล้วก็ปล่อยบอลตกพื้นนะคะ1 2แล้วก็ตกพื้นตามองที่บอลตลอดสเต็ปเท้าไปเรื่อยๆนะคะ เยี่ยมยอดมากนะคะถ้า
ค่ะ
หวังว่านักเรียนจะไปฝึกนะคะแล้วก็ทำตาม ไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆก่อนที่เราจะรับลูกเก่งเล่นเป็นทีมได้นะคะแข่งขัน
ได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะ คือจริงๆอะมันเป็นคำสั่งใหญ่ของเขตของกระทรวงอยู่แล้วมันก็เลย
ดีนะคะ จะต้อง
มันใช้ตรงนั้นได้เลย
มีพื้นฐานในการเล่นลูกสองมือล่างนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่2ครั้งนะคะ3และ4และ5ตอนนี้คุณครูเพิ่มเป็น5ครั้งแล้วนะคะ5ครั้ง1ไป2ไป5นะคะและนักเรียนสามารถเพิ่มจำนวนครั้งได้ตามใจชอบนะคะ แขนสังเกตข้อศอกนะคุณครูจะงอเล็กน้อยนะคะย่อเข่าพอประมาณนะคะ นะคะ นักเรียนฝึกไปพร้อมๆกันนะคะจาก5ครั้งเป็น10ครั้งและมากขึ้นเรื่อยๆนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกัน EP หน้านะคะ